สรุปแนวทางฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมวันนี้ผมจัดให้ สาม คู่ครับเพื่อนๆ คู่แรกครับคริสตัลพาเลซครับต้องเปิดบ้านดวลกับลิเวอร์พูลครับและคู่ที่ สอง ครับเพื่อนๆแมนซิตี้ครับวันนี้ต้องเปิดบ้านดวลกับฟูแล่มครับส่วนคู่ที่ สาม คู่สุดท้ายของเราวันนี้ครับอาร์เซนอลครับต้องเปิดบ้านดวลกับเซาท์แฮมป์ตันจัดเต็มจัดหนักไปที่ทีมไหนดีเดี๋ยวคลิปนี้ไปลุยพร้อมกันครับ ก่อนอื่นเลยฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็กดไลค์ผมด้วยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับแนวทางคู่อื่นเพิ่มเติมเดี๋ยวผมให้ไว้ในกลุ่มครับรับประกันเลยนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มผมมาครับได้ครบทุกคู่ทุกลีกอย่างแน่นอนครับใครที่ยังไม่ได้เข้าก็ติดต่อมาครับเพื่อนๆรับประกันนะครับว่าต้องติดใจอย่างแน่นอนครับมาเริ่มกันที่คู่แรกเลยครับวันนี้ทางด้านคริสตัลพาเลซครับต้องเปิดเซลเฮิร์ตพาร์คดวลกับหงแดงลิเวอร์พูลครับและคู่นี้ครับจะลงเตะก่อนคู่อื่นเลยครับเพื่อนๆจะลงเตะเวลาหกโมงครึ่งค่ำคืนนี้ครับและแน่นอนครับผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับออกมาต่ออยู่ที่หนึ่งลูกมาดูที่ทางฝั่งเจ้าบ้านคริสตัลพาเลซกันก่อนครับต้องบอกแบบนี้เลยครับเพื่อนๆคริสตัลพาเลซครับเริ่มต้นฤดูกาลมาแบบโคตรจะแย่ครับเพื่อนๆตอนนี้คริสตัลพาเลซครับอยู่ในโซนตกชั้นตั้งแต่เริ่มต้นฤดูกาลครับจนถึงตอนนี้ครับคริสตัลพาเลซยังไม่ชนะทีมไหนเลยแม้แต่ทีมเดียวขนาดเจอกับทีมโซนท้ายตารางอย่างเอเวอร์ตันคริสตัลพาเลซก็ยังแพ้ครับเพื่อนๆแถมสภาพความพร้อมของทีมตอนนี้ครับต้องบอกว่าคริสตัลพาเลซครับตัวเจ็บมีอยู่เพียบข้อได้เปรียบเดียววันนี้ก็คือคริสตัลพาเลซครับได้ลงเล่นในบ้านตัวเองเท่านั้นเลยครับเพื่อนๆส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับตอนนี้ก็เป็นจ่าฝูงของลีกอยู่ครับเพื่อนๆเพราะว่าสัปดาห์ที่แล้วครับเอาชนะวูลแฮมตันได้ครับเพื่อนๆตอนนี้ลิเวอร์พูลครับลงเล่นไปแล้วทั้งหมดหกเกมครับชนะไปถึงห้าเกมกันเลยทีเดียวครับแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับนอกจากนี้ครับเพื่อนๆสภาพทีมของลิเวอร์พูลครับแทบจะไม่มีตัวเจ็บเลยครับเพื่อนๆแน่นอนครับว่าเกมในวันนี้ครับลิเวอร์พูลคงจะเน้นเป็นพิเศษและแน่นอนครับเรื่องของสภาพทีมกับผลงานแตกต่างกันชัดเจนขนาดนี้ครับผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับจะชนะสองลูกไม่น่าจะยากครับเพื่อนๆคู่นี้จัดไปที่ลิเวอร์พูลวันนี้กินเต็มอย่างแน่นอนครับไปสรุปกันต่อคู่ที่สองครับทางด้านแมนซิตี้ครับต้องเปิดเอติฮัดสเตเดียมพบกับฟูแล่มครับเพื่อนๆและคู่นี้ครับจะลงเตะเวลาสามทุ่มตรงค่ำคืนนี้ครับและแน่นอนครับเจ้าถิ่นอย่างซิตี้ครับออกมาต่ออยู่ที่ลูกครึ่งควบสองเกมที่ผ่านมาของเจ้าถิ่นซิตี้ครับต้องบอกว่าโชว์ฟอร์มไม่ออกครับเพื่อนๆทำได้แค่เสมอทั้งสองเกมเลยครับและแน่นอนครับเกมนี้เล่นในบ้านครับก็หวังจะเก็บสามแต้มให้ได้ส่วนทางฝั่งผู้มาเยือนอย่างฟูแล่มครับต้องบอกว่าผลงานในลีกของฟูแล่มครับถือว่าไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆสองเกมหลังสุดในลีกของฟูแล่มครับชนะรวดทั้งสองเกมครับและแน่นอนครับการมาเยือนซิตี้ในวันนี้ครับก็หวังจะมีแต้มติดไม้ติดมือและแน่นอนครับเรื่องของขุมกำลังซิตี้เหนือกว่าก็จริงครับแต่ว่าเรื่องของผลงานณปัจจุบันนี้ครับต้องบอกว่าฟูแล่มถือว่าผลงานค่อนข้างดีครับเพื่อนๆเปิดมาแบบนี้ครับผมเชื่อว่าฟูแล่มน่าจะยันอยู่อย่างแน่นอนครับคู่นี้ให้เลือกลองไปที่เจ้าสัวฟูแล่มวันนี้กินเต็มอย่างแน่นอนครับไปลุยกันต่อคู่ที่สามคู่สุดท้ายของเราวันนี้ครับอาร์เซนอลครับเพื่อนๆต้องเปิดเอมิเรตสเตเดียมพบกับเซาท์แฮมป์ตันครับและคู่นี้ครับจะลงเตะเวลาสามทุ่มตรงเช่นเดียวกันครับ และแน่นอนครับเจ้าถิ่นอาร์เซนอลครับออกมาต่ออยู่ที่ สอง ลูกควบสำหรับคู่นี้ต้องบอกว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของผลงานเรื่องของฟอร์มการเล่น หรือว่าจะเป็นเรื่องของขุมกำลังครับแน่นอนครับว่าเหนือกว่าเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆถึงแม้ว่ากลางสัปดาห์ที่ผ่านมาครับอาร์เซนอลจะผ่านเกมแชมเปี้ยนลีกมาก็จริงครับแต่ว่าไม่ใช่ปัญหาครับนักเตะก็ได้พักอย่างเพียงพอส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันครับต้องบอกว่าฟอร์มโคตรจะย่ำแย่ครับเพื่อนๆแนวรับของเซาท์แฮมป์ตันครับเสียประตูค่อนข้างง่ายครับหกเกมที่ผ่านมาของเซาท์แฮมป์ตันครับทำมาได้แค่สามประตูเท่านั้นครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าฟอร์มของเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้ครับย่ำแย่จริงๆครับสำหรับคู่นี้ครับให้เลือกที่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลได้เลยครับและขอฟันธงไว้ครับว่าอาร์เซนอลครับจะชนะเซาท์แฮมป์ตันต่ำๆก็สามประตูต่อศูนย์ครับเพื่อนๆจัดไปที่เจ้าถิ่นอาร์เซนอลวันนี้กินเต็มอย่างแน่นอนครับและนี่คือสามตัวเน้นหน้าช่องประจำวันนี้ครับเห็นตักเห็นต่างเห็นสวนก็ไม่ว่าครับหรือว่าถ้าใครจะตามก็ยินดีครับและอย่าลืมนะครับว่าแนวทางคู่อื่นครับเดี๋ยวผมให้ไว้ในกลุ่มครับใครที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มก็ติดต่อมาครับเพื่อนๆรับประกันนะครับว่าถ้าเข้ากลุ่มผมมาครับได้ครบทุกคู่ทุกลีกอย่างแน่นอนครับสุดท้ายนี้ก็ขอให้โชคดีครับสวัสดีครับ